สวัสดีครับมื้อนี้ครับมื้อ FC มาเหรียญน้ำ FC น้องๆแถวๆใกล้ๆบ้านผมแหละครับแถวนี้แหละ ซื้อเนี่ยมาสู่ผมกินครับกับตำบักหุ่งซื้อบักหุ่งมาฝานสิตำเองครับนี่โอ้ยขอบใจน้องๆพ่อมากครับนี่ มื้อนี้บังเอิญว่าครับมีพี่โจมานำแต่ว่าพี่โจมามีนัดหมายแต่ว่าคนนั้นคือตั๋วแล้ว
ผมถือตั๋วให้มาครับ
ครับถึกตั๋วให้มาแต่ว่าบ่อยากระบุชื่อ
อืม
ถึกตั๋ว
บ่อยากระบุชื่อไม่ประสงค์นามเนาะ
ครับว่านัดพี่โจมาว่าท่านนี่แหละพี่โจมาเที่ยนี้เที่ยที่สองเนี่ยนัดมา FC ผมแหละครับนัดมาว่าสิมาหาอยู่นี่ มากินข้าวกินน้ำกันหรือมาเฮ็ดหยังล่ะผมบ่ฮู้ <laughs> นัดมาก็เลยมาถ่ายอยู่เฮียนผมครับพี่โจเลยมาถ่ายเฮียนผมแต่บ่เห็นแกมาเลยครับ แบบตั๋วกันนะครับ
ตัวกันเนาะ
โอ้ตั๋วกันขนาดเลย
เพิ่นว่าสิฟ้าวออกมาแต่เช้าขนาดสิได้อยู่โดนๆโอ้ย
ครับโอ้ย
นี่นะครับ โอ้เป็นตาแซ่บเลยว่ะ
ครับ
บ่มีซ้อนเลย
นี่ครับสีย่างครับผม ซ่อนเดี๋ยวเอาซ่อนไหนก็ได้ครับเดี๋ยว
มาทายนำเราดูๆแล้วอันสมมุติ
นี่แหละครับ
Facebook เปิดโหมดสร้างอาชีพ ทำหาได้เงินนำเขา เพราะว่าอัน หมู่อ้ายอยู่ ที่เป็นลูกค้ากันอยู่สุรินทร์เดือนแรกเพิ่นได้300กว่าเหรียญมั้ง
นะใส่เผื่อไปครับผม
ใช้เบิดโลด
เผื่อขมๆ
เบิดเลยนะ
เบิดแล้วนะ
นี่ครับ บรรยากาศตรงไร่ตรงนา บ้านผมคือเก่านั่นแหละพ่อพี่น้อง
กว่าหลายก็ให้จบ
<laughs> บ้านผมคือเก่าครับ บ้านหลังห่างหน่อยขออภัยหลายครับท่านได้สั่งไหม เพิ่นปลูกต้นหมกทั่วได้นี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาถ้าใครอยากมามาได้ครับผม เนาะ ว่าถ้ามาปากทางฮีเขตอำเภอยางตลาดแล้วบ้านปากทางฮีก็เห็นปั๊มมันเอสโซครับก็เลี้ยวเข้ามาเลย นะครับถนนฝั่งด้านซ้ายครับ ถ้าจะเลี้ยวมา เข้าขึ้นไปทางอำเภอยางตลาด คนที่ผ่านขอนแก่นมาก็ จะเข้ามากาฬสินธุ์ต้องผ่านอำเภอยางตลาดอยู่แล้วครับ เขตบ้านผมอยู่แล้ว เห็นปั๊มมันเอสโซอยู่บ้านปากทางฮีเขตอำเภอยางตลาดก็เลี้ยวมาได้มาเล่น มาแวะ มาเล่นกับผมได้ครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนเสมอครับ
ผมมาขอลูกแม่คน เอ้ยคนมันฆ่าไปปูน
<laughs>
อย่างเนี้ยโอ้
ยอดเลยมื้อนี้
สูตร เดี๋ยว
จับมันดึกก่อนแต่มันหลุดหำไก่มันมึนก็ได้
ซัดเลย
<laughs> นำเลย
หา
เอาเลย
มันสุดยอด กะครับ
ได้แล้วแต่มันก็มาอีก โทรศัพท์ในอันดังดีว่าซื้อร้านใด
อันไหนครับพี่
งานมาแล้วมาแล้ว
ระวังตะไก่ท่านหรอวะ ไก่กับหลายเพราะไก่ ผ่านฟาดมันเลยพี่
ชิมเบิ่งไว้ชิมเบิ่ง
ครับผม เนี่ยที่ อ๋อ อันนี้ป่ะ
แม่นครับ
โอ้ ต้อง รสชาติ เมื่อกี้คือกัน <laughs> อันส้มนั่นก็สุกมากเลยอันว่าเงี้ยจัน อันเนี้ยพวกตัวอย่างแบบ ประมาณทำนี่เวลาตะกินมันมา
แม่นครับ
คือทำโอ้ มันงั้นพี่
แต่ละ พื้นที่มันกินบ่คือกัน บางคนกิน บ่สุกหลาย
อืม อืม
ฝากช่องนะครับฝากช่องนะ
อืม
มาจากช่องใดครับ
<laughs> ฝากได้หมดละ อยากฝากก็ได้ <laughs> ผู้ใดฝากได้ <laughs> มาเรียนนี่ ฝากช่องฝากหยังได้ <laughs> พี่โจกับช่องแม่งได้พี่โจคนติดตามเพิ่มขึ้นบ่ คือมื้อนี้ครับ
ติดตามได้ใน TikTok กัน
บ่
เพิ่มขึ้นมา300คน แต่ว่าคน มาด่าเจ้าหลายหลาย
หลายเนาะ อันนี้ช่องผมบ่ต้องห่วงหรอกครับ มันเป็นจั่งซี้แหละ
อืม
FC มาจากช่องอื่นซื่อๆเขามาด่ากันเด้
อืม
หลาย ช่องอื่นครับ
แต่เราบ่ได้อันนี้ดอก
แล้วก่อนหน้านี้
เราแค่คิดว่าเขามาเบิ่งเราก็ดีใจแล้ว
ครับผม
เขาสิว่าจั่งใดก็ช่างหัวเขา
ครับ <laughs> มีกำลังใจใน FC มาเยี่ยมมายามนำนะผมก็เลย ครับซื้อของมาฝากก็ได้ ว่าจะมียอดคนเบิ่งก็ผมก็มีกำลังใจแล้ว บ่สนหาหรอกคนด่า
อ้าวบ่เห็นไอ้ช่องหนึ่งดิไม้เมสวนตะกี้มีแต่คนด่ามึงถ่ายอะไรไปมาๆเขา ได้เงินจากเพจ ว่าเขาสร้างบ้าน เขาเก็บเงิน2 ปีเขาสร้างบ้านด้วย
เอาละครับเด้อตำหุ่งนี่ครับเป็นย่างเนี่ยขอบใจน้องๆเขามากครับนี่ กินกับแจ่วนี่ <laughs> มื้อนี้ มี FC มาเยี่ยมมายาม ครับ มาครับมา กินด้วยกันนะพ่อแม่พี่น้อง น้องๆเขามาเลี้ยงเนี่ยมื้อนี้น้องบ้านโพนสิมครับ น้องน้องเนาะ
ครับ
บ้านโพนสิมอยู่แถวๆนี้ล่ะ มานัดกันไว้แล้วล่ะว่าสิมาเลี้ยงเนี่ยผมมาตำหุ่ง ครับผมก็เลยว่ามาลวดสนุกครับอ่ะ ขอบใจน้องเข้ามาเอาน้องกินเอ้าก็เสียบอยู่ได้นี่ มันธรรมดาเด้อ
มากินเนื้อกันแน่อ่างนะครับ อุปกรณ์เราหลายหลาย
ไอ้กล้องดัง กล้องอ่ะ
มีฮอลิคอปเตอร์
ได้ โอ้ย ร้านริมวันมาดิ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แต่ครับ
ตำหุ่งก็ตำเองมั้ง
แม่นครับ เข้มเลยครับ
เอาให้พี่โจ
สวัสดีครับผม
มา
ขอแจมน้ำเด้อได้กินรสครับ
ครับ กินเลยพี่ <laughs> ขอข้าว เนี่ยจักโลน้อง
รู้ว่า
ครึ่งโลบ่
มันจะแม่นครับ
ทีหลังเจ้าพา น้องเพิ่นไปซื้อเด้อ ค่อยได้
อืม
เอากินเทกัน กินน้ำจิ้ม แก้วเท
ครับ อากาศมื้อนี้ ต้องเงียบๆ ได้ครับมัน บ่ค่อยมีลมปานใด เมื่อวานไคๆ อยู่ เมื่อวานมันส่งลมๆ นี่ พี่โจว่านี่
ไหนวะ
เนี่ยส่งลมๆ <laughs> อากาศอยู่นี่แหละ
โอ้ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่เด้เนี่ย
ตำบักหุ่งกับน้องๆ เขาตำเอง เจ้าบ่ได้ตำบ่
บ่
น้องๆ เขาตำครับ รสชาติก็ดีด้วยนะ ตำบักหุ่งเพิ่น ว่านั่นยังไง
ลองว้าวเลย ถ่ายบ่ ได้ ได้ครับ บ่ดู
มื้อนี้คือจะไปเฮ็ดงานเดี๋ยวพี่มื้อนี้
นี่อยู่ครับ
มื้อนี้หยุดเลยจะมาได้เนาะ
ครับ ที่จริงว่าจะไปเล่นกับไอ้ฮ่องปง
ครับ
เพิ่นสิสอนเฮ็ดเพจ
ไอ้หยังก็ทำ
ฮ่องปง Channel เออขอโทษครับ
ฮ่องกง Channel
เบิ่งในเฟซเด้อ เพิ่นเฮ็ดคลิปกินดิบอิหยังบุกินกุ้งหรือกินอิหยังนี่ล่ะ <laughs> ช่องเจ็ดหรือช่องหยังไปออกข่าว บ่